ถอดแว่นเลยนะถอดแว่นเลยนะ
ถอดแว่นแม่
ถอดแว่นพนมมือหลับตานะถอดแว่นพนมมือหลับตานะหลับตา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 
เ
นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตเอาลงมาลงมาเลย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 ลงมาลงมาเลยเออเอาเออเอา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  เอา เอา นั่งข้างนี้ลูกหลานเนี่ยนั่งนี่เอา คุยกันเอายังไงเอา แบบไหน เออ เออ เอา มาแล้วมาเยือนแล้วมาเยือนแล้วมาแล้วมาตามที่บอกแล้ว มาแล้วแต่ไม่ได้มาตั้งให้นะเสือกตั้งก่อน ว่าจะตั้งให้เล่าไหม หน่อยไหม เล่าเปล่า เอาไหม หมากเปล่า หมากไหม บุหรี่เปล่า เอาเลยไหมครับ หลุดแล้วหลุดไปแล้วมาแล้วถือว่ามาแล้วหลุดเอาถือว่าโอเคแล้วแหละ เออนะ ลองอีกหน่อยไหม แล้วก็ลงนะ ตาบาระเยระบาระเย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 บาระเอาลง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  เออเอาลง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 กูบาระเยกูบาระเอาลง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 อนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายเอากูบาระเยบาระเยเอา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 กูบาระเยบาระที่ไปสำนักมาเนี่ยวันนี้กูมาเยือนแล้วเอามามาคุยกันมาคุยกันไหนๆก็มาแล้วมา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 บอกมาบอกกันเอาเอากูมาที่แล้วนะต้องการอันใดต่างๆเราบอกกับลูกกับหลานเขานะอุบาระเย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 เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอาระยันโตอาระยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอาระยันโตอาระยันโต ก็น่าจะนิ่งขึ้นกว่าเดิม อืม ขอบใจนะ โอเคทุกอย่าง ดีแล้ว
มีอะไรอยากให้พูดอะอยากให้บอก
มีอะไรอีกไหมเอาจะได้คุยกัน ไหนก็มา งานจะมามานั่งตรงนี้เลยนะนั่งตรงศาลเลยนะศาลสวยไหมชอบไหม ศาลเนี่ยไปเอามาจากราชบุรีเลย ฮะ
ชอบ
ศาลชอบนะ
เออ ลองถามดูก่อนลิดลิดกิ่งได้ไหม
ฮะ
ยังไม่จำเป็นนะมั้งยังไม่
ต้นมงต้นไม้หรือว่าอะไร
เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็ไปเอง
ถึงว่าต้นไม้ก็จะไปเอง ถึงว่าก็ไปเองตามอายุตามกาลเวลา เบิกเบิกโอเคอยู่แล้ว สวยงาม ดินเรามาถมไม่สูงนี่ก็โอเคอยู่สวยงามดูเด่น
เก็บผลไม้เก้าอย่างแล้ว ตัดผลไม้เลยเรียบร้อยแล้วผลไม้เก้าอย่าง เราให้ปู่เขา
ครับ
ปู่เขาเปิดให้แล้วนะ
ครับ
ขอบคุณมากที่อาจารย์มาดู
เออเออเออ
อันนี้อันนี้ชื่ออะไรนะ
ปู่จอมทอง
ปู่จอมทองไงที่เคยไปอ่ะปู่จอมทอง อยู่นี้มานาน
ไม้เก้าอย่างเดี๋ยวตัดผลไม้เสร็จเดี๋ยว
ให้เขา
ปู่ ผมผมได้ทำได้ไอ้ที่
ดูแลดูแลลูกน้องก็ใจเย็นๆหน่อยนะ อย่า ให้น้อยลง อาจารย์มาก็ฝนฟ้าเลยงานนี้ปู่เปิดให้แล้วล่ะเปิดแล้วนะ
ฟ้าคำรามลมมา ปู่จอมทองอันนี้ อยู่มานานจะทำไม่ดีอ่ะ โอเคแล้วลมลม เอาลม
ที่เนี่ย ที่เจ้านะ
โอเค
ดีเสมอ
ปู่ใหญ่มามาเปิดแล้วนี่
หมดแล้วหมดแล้ว สบายแล้วลมเรนอะไรไม่เหรอ ยิงแล้ว จังหวะพอดีไงแล้วปากว่าจะมาก็ว่างก็หาเวลาว่างมา เอาไปตัด